สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนำนะครับ มื้อนี้ย้ายจากลูกหมู 11 10 12 ตัวนะครับ ย้ายจากเตียงคลอดนะครับ หรือว่าเตียงอนุบาลนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 12 ตัวนะครับ ชุดนี้ลูกค้าเพิ่นยกเลิกนะครับ เพราะว่าบ่ได้มัดจำไว้ ผมก็เลยย้ายลงคอกกว้างเลยครับ ชุดนี้หย่านมวันที่ 2 เดือน 6 นะครับ หรือว่าเดือนมิถุนายนนะครับ วันที่ 2 มิถุนายน มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 7 มิถุนายนนะครับ เพิ่งหย่านมไปได้ 4 มื้อนะครับ 4-5 มื้อ 4 มื้อ มื้อห้ากับมื้อหย่านมนะครับ กำลังกินอาหารเก่งนะครับ ลูกค้าเพิ่นยกเลิก ผมก็เลยย้ายลงคอกกว้างเลยครับ ขุนเองเลยครับ ว่าลูกค้าบ่ได้มัดจำไว้นะครับ เพิ่นก็บ่เป็นหยังครับ ลงคอกเลี้ยงไปเลยนะครับ สำหรับแม่เนาะครับ แม่ก็กำลังเริ่มเป็นสัดนะครับ กำลังมีเสียงฮ้อง ชุดนี้ก็จะเป็นการหย่านมวันที่ 22 นะครับ 22 เดือน 3 22 เดือน 3 นะครับ หย่านมวันที่ 22 เดือน 3 มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 7 7 เดือน 6 จะเข้า 3 เดือน แล้วตัวนี้น่าจะเป็นมื้อเกิดนะครับพี่น้อง บ่แม่นครับ ตัวนี้เป็นมื้อเกิด มื้อเกิดครับ บ่แม่นหย่านม เขียนผิด เกิด ตัวนี้เป็นมื้อเกิดนะครับ เกิดวันที่ 22 เดือน 3 2 เดือนกว่านะครับ ชุดนี้ แล้วชุดนี้ก็อยู่เพิ่งหย่านมไป รวมมื้อเกิดก็จะเป็น 20 นี่วันที่ ลูกหมูชุดนี้เกิดวันที่ 10 นะครับ 10 เดือน 5 บวกกับมื้อหย่านม ก็เป็น 33 มื้อ 33 มื้อ แล้วก็บวกอีก 4 30 37 ประมาณ 30 37 38 มื้อนะครับ ชุดนี้ก็จะลงขุนเป็นลูกหมูสามสายนะครับ เป็นลูกหมูสามสาย ตกลงเอาลงคอกขุนเลี้ยงเองนะครับ 12 ตัว 12 ตัวนี้ก็เป็น 7 เป็น 19 ตัวนะครับ แต่ว่าต่างวันกัน ชุดนี้จะใหญ่กว่า เพราะว่าเกิดก่อนนะครับ ชุดนี้เป็นพันธุ์แท้ ชุดนี้จะเป็นหมูสามสายนะครับ หมูสามสาย หรือเฮาเอิ้นกันง่ายๆว่าหมูขุนนะครับ ลูกหมูสามสายเกิดจากแม่สองสายแลนเลดลาดไว้นะครับ แล้วก็มาเติมพ่อดูล็อกไปเป็นพ่อสุดท้ายนะครับ เพื่อว่าจะให้ซากสวยนะครับ มีหลอดๆหนึ่งตัวนะครับ นี่หลอดๆ พันธุ์แท้จะหุ่นประมาณนี้ครับพี่น้อง มีตูดนิดๆนะครับ สำหรับแม่ก็กำลังเป็นสัด กำลังฮ้องนะครับ กำลังแสดงอาการนะครับ มืดเลยนะครับพี่น้องครับ มันเป็นมื้อฝนตกนะครับ เริ่มแสดงอาการ เริ่มฮ้อง แม่นี่ก็เริ่มแล้วครับ